เขาบอกว่าหน้าบันเป็นรูปเทพนั่งชันเข่าเหนือตัวกาละ หาไม่เจอ เทพนั่งชันเข่าเหนือตัวกาละ เขาบอกมุมอาจจะเป็นรูปนาคโอเคนาคเห็นสองฝั่ง นาคห้าเศียรอยู่สองฝั่ง ซุ้มตรง ซุ้มใหญ่ ซุ้มปั้นลม ตรงนี้แหละยากที่จะเป็นหางเนี่ยหาง ปลายหางเนี่ย ตรงนี้เป็นศิลปะคล้ายๆเกาะแกคล้ายๆบรรทายสี คล้ายๆบรรทายสี โคปุระนี่เป็นโคปุระชั้นที่1เขาบอกสีแดงนี่เป็นสีสมัยเก่าแล้วนะ เป็นยุคเก่าเลยสีแดงเนี่ยเป็นของเคลือบสีสมัยเก่า สังเกตนะว่าซุ้มใหญ่ซุ้มเล็กเขาใช้หินก้อนเดียวกันเลยนะเห็นไหม ตรงมุมเนี่ย หินก้อนเดียวกัน ตรงนี้จะมีเสานางเรียงเสานางเรียงนี่ก็ตั้งแต่สมัย มีทั้งเกาะแกและทั้งที่ บรรทายศรีนะเสานางเรียงเนี่ยเสานางเรียงเนี่ย ที่ประเทศไทยเห็นว่ามีพนมรุ้งด้วยก็ เป็นอิทธิพลสมัยนู้นแหละสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่4เสด็จพระเจ้า ราเชนทรวรมัน นี่คือ โคปุระชั้นที่1หันไปทางทิศเหนือประเทศไทย ฝั่งขวานี่คือสะพานหัก เสานางเรียง คือที่นี่เขามีการสร้างหลายสมัยมากเลย ตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่2ที่ประกาศเป็นเขต ทางศาสนา แล้วก็ พระเจ้า ยโสธรวรมัน พระเจ้าราเชนทระก็มี พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งก็ด้วย เขาบอกว่า สร้างเยอะสุดก็สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่ง เห็นว่าธงยูเนสโกสีฟ้าโบกสะบัดคู่กับธงชาติ กัมพูชาหลังจาก 2008 แล้ว หลังจากที่มีกรณีพิพาทกัน ที่เคยจะมีการปองดองว่า ร่วมกัน สุดท้าย ทางผู้ต่อต้านไทยก็บอกว่าถ้าเกิดร่วมนี่แปลว่าเรา เสียอธิปไตยดินแดนส่วนหนึ่งไปให้เขมรเขานะ ซึ่งผู้นำตอนนั้นกำนันสุก็ บินมาหาท่านสมเด็จฮุนเซนตกลงกันบางอย่าง สุดท้ายเขาก็ได้ สร้างเป็นเขต อุทยานเขาเรียกอะไรนะสมบัติ เป็นมรดกโลกไป2008 ที่ กำนันท่านบอกว่าพื้นที่ท่องแมวดิ้นตายอะไรเงี้ย ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันมี นายทุนฝรั่ง น้ำมันมาเกี่ยวข้องหรือเปล่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเกี่ยวกับแผนที่ด้วยไง แผนที่ตั้งแต่ปีสมัย 1908 ที่ฝรั่งเศส ตีว่า ถ้าเกิดเราถือว่า ดินแดน เส้นเนี้ยเป็นของคแมร์ เขาก็จะลากเส้นยาวไปจนถึงทะเล ซึ่งมันจะมีผลกับ พื้นที่ ทะเล แล้วก็ ทรัพยากรน้ำมันใต้ทะเลด้วย คือ อย่างที่บอกแหละ ก๊กเล่าปี่ก็พูดหวานพูดเพราะเอาใจคนเก่งแต่จริงๆ ก็ไม่ได้ดีกว่าก๊กโจโฉ นี่เป็นเสานางเรียง เขาเอาเสาแบบฝังเข้าไปเลยนะ เขาเอาเสานางเรียงฝังเข้าไปเลย ทางเดินนี้ไม่ได้ตรงธรรมดานะ จะไม่ใช่บันไดนะจะเป็นทางเหมือนทางลาดอ่ะ จะสังเกตว่าเขาไม่ทำบันได แต่ไม่ใช่ทางตรงนะ จะเป็นเหมือนแรมอ่ะเป็นทางลาดเอียงๆเข้าไป ถ้าเกิดเอียงแล้วเสาตรงไหม เสาก็ดูตรงนะ นั่นโคปุระชั้นที่2แวะซื้อมะม่วงกิน